สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ช่องคนจนทำสวนนะครับ บายหนุ่มใต้ Channel นะครับ พามาดูทุเรียนเสียบข้างนะครับ อายุห้าสิบวันนะครับ หลังจากการแกะเทป เสียบข้างออกนะครับ ดูยอดนะครับ การแตกยอดนะครับ สวยงามครับ ได้เลือกยอดพันธุ์เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ต้นนี้สวยนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะจัดทำคลิปการเสียบข้างและการเสียบยอดทุเรียนให้ชมกันนะครับเพื่อนๆ ไปดูอีกต้นนะ นี่นะครับเพื่อนๆ ต้นนี้เสียบข้างเหมือนกันนะครับ แต่ย้อนแสงนิดนึงนะครับ เสียบข้าง นะครับ ต้นนี้อายุการเสียบข้างหนึ่งปีนะครับ แตกยอดสวยงามนะครับ กิ่งกระโดงเช่นกันนะครับ ลักษณะ สองโจทย์นะครับหรือว่าสองรากนะครับ เอามาทาบกันครับ เสริมรากครับ ต้นนี้สูง ท่วมหัวแล้วนะครับ ดูนะครับ ดูจากใบนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ ใช้ทั้งเคมีและอินทรีย์นะครับ ก็สวนนี้เป็นสวนเล็กๆนะครับ มีทุเรียนประมาณห้าสิบต้นนะครับ คนจนทำสวนนะครับ ทำตามสไตล์หนุ่มใต้ Channel นะครับ ทำไปเรื่อยนะครับ มาดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้ก็เสียบข้างเหมือนกันนะครับ ตอนนี้อายุ การเสียบข้างประมาณ ห้าเดือนนะครับ ดูจากการยังดามไม้ไผ่อยู่นะครับ แต่ก็สวยงามครับ